ย่าน ย่านอุ้ยไม่กล้าเดิน เธอเดินเลย ก็จะเป็นแบบสกายวอล์กมองลงไปก็คือแบบ สูงเหมือนกันนะเนี่ย ใคร ที่อยากขึ้นมาแบบเดินสกายวอล์กนะคะ บนหอโหวตขึ้นมาได้ที่ 33 34 นะทุกคน บัตรเข้าชมก็ราคาจะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ ราคาผู้ใหญ่เนาะเขาจะมีแบบพิพิธภัณฑ์จัดโชว์แบบโหวตนะคะ เยอะแยะเลยนะทุกคนมีแบบหลายแบบหลายขนาดมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบจุดชมเมืองนะคะ แบบมีกล้องด้วยนะคะ นี่แล้วข้างล่างที่เราเห็นก็จะเป็นแบบบึงพลาญชัยนะทุกคนอู้วิวสวยมาก ชั้น 31 ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนก็จะเป็นการแบบให้ชมวิวนะคะ 360 องศาแบบรอบเมืองร้อยเอ็ดนะทุกคน ขึ้นมาถึงชั้นที่ 32 กันแล้วนะทุกคน เดินขึ้นมาก็จะเห็นแบบซุ้มประตูแบบสวยๆแบบนี้นะทุกคนสวยมาก ก็จะมองเห็นวิวเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าชั้นเมื่อกี้อาจจะเห็นวิวได้แบบเยอะกว่าโอ้บันไดตรงนี้แบบคนถ่ายรูปเยอะมาก สวยมาก อันนี้คือแบบเขาแต่งมาให้แบบสำหรับถ่ายรูปเลยเนาะ มาถึงชั้นนี้นะคะ ชั้นที่ 32 ตอนนี้ก็จะเป็นแบบเขามีจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรตินะทุกคนในนี้นะคะ นี่ มีสกายวอล์กเนาะ ทางนี้นะ ตามป้ายนะคะร้อยเอ็ดสกายวอล์กชั้นนี้แบบไม่มีแอร์เพราะว่าแบบ มันไม่ใช่กระจกนะทุกคนต้องดูแลเด็กๆดีๆนะคะ มันเป็นแบบโล่งเลย ย่าน ย่านอุ้ย ไม่กล้าเดิน เธอเดินเลย นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบสกายวอล์กมองลงไปก็คือแบบ สูงเหมือนกันนะเนี่ย ใคร ที่อยากขึ้นมาแบบเดินสกายวอล์กนะคะ บนหอโหวตขึ้นมาได้ที่ 33 34 นะทุกคน วิวแบบวิวมากเนาะแล้วก็จะมีแบบวิวแบบเมืองร้อยเอ็ดนะทุกคนเห็นบึงพลาญชัยเห็นวัดต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นหอพระ ที่อยู่ด้านบน เราก็สามารถเข้ามากราบสักการะบูชาได้นะคะ ที่ชั้น 30 นะทุกคนชั้นนี้นะคะก็จะมีแบบร้านคาเฟ่ให้นั่งดูวิวแบบสวยๆเลยนะคะ คาเฟ่ก็จะมีแบบเครื่องดื่มเนาะแล้วก็จะมีไอติมด้วย นี่เลยแล้วก็แบบ วิวแบบสวยมาก อุ้ยวิวดีมากเลยสามารถมานั่งได้เลยนะทุกคน สวยมากมองทางนี้คือแบบเห็นเมืองร้อยเอ็ดแบบทั้งเมืองเลย แล้วก็มีแบบบึงพลาญชัยด้วยทุกคนดูสิ ขึ้นมาครั้งนี้นะทุกคนเสียค่าขึ้นมา 50 บาท บอกได้เลยว่าคุ้มมาก คุ้มมากกับวิวที่ได้รับนะทุกคนแล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ ไม่ร้อนมีแอร์แบบเย็นฉ่ำเลย ฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะตามหนูอ้อมมาเที่ยวที่จังหวัดร้อยเอ็ดหนูอ้อมแนะนำที่นี่เลยนะคะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยก็ว่าได้เนาะเธอเนาะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยก็ว่าได้นะทุกคนสวยมากวิวดีมากแนะนำเลยใครที่อยากตามมาต้องมาให้ได้นะคะ มีค่าเข้าชมแค่คนละ 50 บาทเท่านั้นนะคะหอโหวตเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึง 6 โมงเย็นเลย อย่าลืมตามกันมาเที่ยวเยอะๆนะคะ